เทศคือว่า
ค่ะ
ออเดอร์หนึ่งแค่70ชิ้น
อืม
แล้วใน70ชิ้นเนี่ยจะเลือกกี่แบบกี่ขนาดก็ได้
อืม อืมหมายถึงว่าดีไซน์ก็ไม่ต้องก็ต่างกันไม่ต้องซ้ำ
เนี่ย ไม่ต้องซ้ำจะ70 แบบก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ไซส์อะไรก็ได้แต่ว่าเราขอข้อกำหนดให้70ชิ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งออกไปเป็น door to door ถึง
อื
หน้าร้านเขาได้เลย
มอ่าอ่า
เราเชื่อว่าเนี่ยแหละ requirement เนี่ยเป็น requirement ของทางด้านของ shop
ค่ะ
เพราะว่าเขาคงไม่ต้องการแบบละเป็นพันตัว
โอ้
แต่เขาต้องการความหลากหลายเพื่อเอาไปขายหน้าร้าน
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ได้ sign contract กับทาง TNT
ค่ะ
ในแง่ของ ใน partner ที่จะเป็นคน ขนส่งสินค้า
อืม
ไปสู่ตลาดต่างประเทศโดยในต่างประเทศเนี่ยผมจะ
ค่ะ
ทำผ่าน เว็บไซต์
อื
ทำผ่านเว็บไซต์ลูกค้าเข้ามา
ม
register แล้วก็ สามารถสั่งไปขายได้เลยโดยที่เราจะไม่
สั่งอืม
ให้มีตัวแทน เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือว่า exclusive distributor
ค่ะ ค่ะ
ในต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ในฟิลิปปินส์เนี่ยเรามีเพราะว่า เนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับประเทศเราเราเลยอยากลองศึกษาโมเดลนี้ด้วยแต่ในต่างประเทศเนี่ยเราคิดว่า
อ่า อ๋อ
ข้อด้วยของเราเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยเราเหมาะที่จะทำอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะก็คือผ่านอินเทอร์เน็ตการตลาดผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ
หรือว่าถ้า ใช่แล้วก็เบรกมาขาย ทีละ ไม่เยอะแต่เน้นความหลากหลาย
ค่ะ อืม
แล้วก็ช่องทางการชำระเงินเนี่ยก็ผ่าน PayPal เอา
อืม
อันนี้ก็จะครบวงจรแล้วเพราะปกติการซื้อขายต่างประเทศเนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
เรื่องของการขนส่งสินค้าและการชำระเงิน
ค่ะ
ถ้าได้2ส่วนนี้ครบถ้วนเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นจริงแล้วเราเชื่อว่างานตัวนี้
อืม
หลังจากที่เราไปลองทดสอบให้
ค่ะ
ต่างชาติได้ลองให้เราลองดูงานเราเชื่อว่าน่าจะมีศักยภาพในตลาด
อืม
สากลด้วยซ้ำเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจกับตัวนี้และอีกตัวหนึ่งที่เราจะปั้นต่อไปลิงก์สยามจริงๆมันเป็นลิงก์สยามเนี่ยจะเป็นตัว
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น role model ของลิงก์ท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับอย่างประเทศไทยเองเรามีลิงก์สยาม
ค่ะ
อย่างถ้าเราไปมี partner ในต่างประเทศ
อืม
เราก็จะมีลิงก์ของเขา
อืม
เพราะทีนี้ลูกค้าก็จะสนุกว่าถ้ามาประเทศไทยเจอลิงก์สยาม สมมุติถ้าไปเจอมานิลาไปฟิลิปปินส์เจอลิงก์มานิลา
ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนนี้ที่เราเริ่มทำโครงการแล้วเนี่ยจะมีที่ลาว
ค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะอ๋อเหรอคะ
กำลังมีลิงก์ลาวออกแบบอยู่อย่างตอนนี้
ลิงก์ละ
คนไทยนี่ถ้าไปลิงก์ถ้าไปปีหน้าเนี่ยถ้าไปลาว
<laughs> ค่ะ
ก็อาจจะไปเจอลิงก์ลาว
อืม
อย่างตัวลิงก์สยามที่บอกผมทำเป็นตัว ต้นแบบให้เห็นว่าเราจะสามารถเอางานกราฟิกเนี่ยไปเล่นสนุกอะไรได้อีก
อื ม
เราอยากมี partner ทั่วโลกที่จะเอา concept ลิงก์เนี่ยไปเล่นต่อไปญี่ปุ่นอาจจะเป็น
ไปใช้ ค่ะ
ลิงก์นิปปอน
อื
ไปประเทศไปตรงนู้นอาจจะเป็นลิงก์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ม ลิงก์โคเรีย <laughs> ค่ะ
แล้วมันก็จะสนุกกับการที่มี partner ต่างๆ
อ่า และสิ่งที่เห็นคือจะเกิดการซื้อสะสมด้วยล่ะ
ใช่เพราะเราสุดท้ายแล้วงานกราฟิกเนี่ยเราเชื่อว่าพฤติกรรมที่
เนี่ย
ผู้ประกอบการกราฟิกอยากเห็นก็คือ
อืม
งานซื้อสะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อ่า
เราอยากอันแรกคือต้องมาดูตัวเองก่อนว่า งานจะต้องดีจริงๆในทุกๆครั้งที่ออก
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆงานมักจะตกม้าตายตอนจบว่าถ้าเมื่อเป็นสินค้าสะสมแล้วจะลอยตัวคือ
อืม
ผู้ประกอบการจะรู้ว่าถ้าเป็นสินค้าสะสมเนี่ยไม่ว่าออกแบบสวยหรือไม่สวย
ค่ะ
ผู้บริโภคจำเป็นต้องซื้อเพื่อให้ครบ
เออใช่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สวยเนี่ยเขาก็ต้องซื้อ
ก็แต่จำแต่ดูจำใจต้องซื้อมากเลยนะดูบีบบังคับว่าแต่ว่าเพื่อให้มันครบคอลเลกชันไงเออ
ใช่ ใช่ ใช่แต่เรามองว่า ใช่แต่เราเองเราบอกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำได้ประกอบการหรือว่าได้เป็นตรงเนี้ย
ค่ะ
เราจะต้องไม่ทำอย่างเงี้ย
อืมไม่ต้องไม่ให้ผู้บริโภครู้สึกอย่างนี้
รู้สึกอย่างเงี้ยว่า
อืม
ยิ่งเขาอุดหนุนเรากลายเป็นว่าส่งเสริมให้เราเสียในอนาคตในดีแตกอะพูดง่ายๆครับ
จริงค่ะจริง เออเช่นสะสมกีตาร์อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยแต่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้แต่มีสามตัวอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย
เนี่ยมันถึงเกิดปรากฏการณ์ว่าทำไมคนสะสมชอบไปสะสมรุ่นหนึ่งรุ่นสองเพราะมันยังเป็นรุ่นที่ฝีมือดีเผื่อรุ่นใหม่ๆกับมันรู้สึกว่ามัน
อ่า อ๋อ
อ่อนลงเรื่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆแต่เราอยากให้งานเราเนี่ย
อ่อนลงเออ ค่ะ ทุกรุ่น
ทุกรุ่น
อืม
แล้วถ้าเป็นไปได้อยากให้ดีขึ้นทุกครั้งที่ทำด้วย
อืมอืม
เพราะมันหมายถึงเราเติบโตขึ้นในการทำงานทุกๆครั้งด้วย
ค่ะ อันนี้ก็ต้องพัฒนาไม่หยุดนะ
ใช่เพราะว่าเรามองว่าเป็นอันนี้คือโจทย์แล้วหรือว่าเป็น
ในเรื่องของดีไซน์และก็ไอเดีย ค่ะ
commitment ของเราเลยนี่คือการทำงานคือว่า
อืม
จะต้องทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเรามองลูกค้าเราไม่ได้มองลูกค้าเป็นเหยื่อที่แบบจะต้องมาหลอกให้เขาซื้อของเราแต่เรามองว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เป็น ผู้มีอุปการะคุณกับเราอะเป็นคนที่ support เราเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเอานำเสนอของที่ดีที่สุดอย่างของผมเองเนี่ย
อืม อื ม
ถ้าตัวไหนอย่าง packaging หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าพัฒนาได้อีกเราก็จะพัฒนาอีก ถึงแม้ปัจจุบันแต่ต่อยอดไปอีกเพราะเรามองว่า
ต่อยอดไปอีกอืม
ถ้ามันแก้ไขได้กว่านี้เราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่สบายใจที่จะเห็นมันอยู่แค่นี้
อืม
แต่ต้องอยู่ในงบประมาณที่ลูกค้าจ่ายไหวด้วย
เออใช่ใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าสูงมากจนบางทีซื้อไม่ไหวนะอืม
ใช่ครับ
อืมอ่ะตลาดต่างประเทศเรียบร้อยละ คุณสารมี ความฝันหรือมีเป้าหมายหรือมีอะไรไหมเกี่ยวกับตัวนี้ที่เราผลิตกันออกมา
ก็ ในอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งสินค้า
ค่ะ
ได้ ขยายขึ้น
ค่ะ
Product ไอตัว Product Line ได้ขยายขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็มองเป็น Product Line ตัวอื่นที่ไม่ใช่นาฬิกา
คือเปลี่ยนไปเลยอ่า
เปลี่ยนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณค่าของเราอยู่ที่งานกราฟิก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Product เราจะเป็นอะไรก็ได้แต่วันแรกที่เราใช้นาฬิกาก่อนเพราะว่าแบรนด์ยังไม่เกิด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดแบรนด์เราเริ่มเกิดในใจของลูกค้าแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราเชื่อว่าถ้าเราทำเสื้อทีเนี้ย
อืม ค่ะ
เราจะเริ่มแข่งขันในตลาดเสื้อได้ละ
อ่าเพราะลูกค้ายอมรับในแบรนด์ลิงก์แล้วอืมอืมอืม
เริ่มยอมรับในแบรนด์แล้วล่ะ แล้วเราก็ถึงจะเริ่มทำเสื้อ
อืม
หรือทำสินค้าอื่นๆละแล้วก็เราเชื่อว่าถ้าเราทำสินค้าเสื้อหรือสินค้าอื่นเนี่ย
อืม
ก็จะได้รับการยอมรับง่ายขึ้น
ค่ะอืม
นะครับแล้วการกระจายสินค้าเนี่ยก็จะเริ่มทำเป็น shop มากขึ้น
อ๋อ
เพราะเราอยากมองว่าเราอยากทำ shop ที่เป็นร้านที่ขายงานกราฟิกโดยเฉพาะแต่อยู่บน
อืม
Product ที่เป็น consumer product
ค่ะ
หรืออยู่บน Product ที่ เป็นลูกค้า รายบุคคล
lifestyle product มะอืม
เป็น lifestyle product ก็ได้ที่ไม่ใช่เป็น
ค่ะ
corporate อย่างเดียว
อืม
นะครับอย่างกลุ่มของลิงก์สยามเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็อยากเห็นร้านที่เป็น Souvenir shop ที่ขายงาน
อืม
graphic of Siam ที่ไม่ใช่เราเห็นงาน souvenir คนต่างชาติมา souvenir เมืองไทยเราก็บอกว่าไปโอท็อปสิไปโอท็อปสิ
เออ อืม
แต่เราอยากโอท็อปก็เราก็ว่าดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่เรามองว่าเราอยากทำเอากราฟิกเนี่ยของสยามเนี่ยไปอยู่บนผลิตภัณฑ์ที่เป็นสากลด้วย
ก็ดีอ่า เออ
แล้วก็มี shop ที่เป็นเหมือนกับเป็นงาน graphic of Siam
อืม
อย่างเงี้ยอยู่บนหลายๆผลิตภัณฑ์
โอ้ฟังแล้วดี ค่ะคือเข้าไปในร้านนี้เนี่ยเจอแต่งานดีไซน์
ต้องนึกภาพตัวนั้นใช่แต่อยู่บนผลิตภัณฑ์ที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้ว
อ่า ต่างกันอ่าแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนั่นแหละ
แต่ว่ามันมีงานมีคุณค่า ของงานเอกลักษณ์ไทยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ คุณสันจะฝ่าเรื่องของการรับรู้ perception ของคนที่แบบ เอ้ยนี่อะไรแก้วนี่นาฬิกานี่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็
ถึงจะมีวันนั้นเนี่ย
แต่เราก็ทำได้ครับแต่เราต้องค่อยๆทำเราต้องไม่ไปฝืน
อืม อ๋อค่อยๆค่อยๆให้ข้อมูลกับผู้บริโภคไป
เพราะว่า ใช่ครับ เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยในทางพฤติกรรมเนี่ยเราเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วแต่ในทาง
ค่ะ อืม
ที่เราจะให้จำกัดความบางทีเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำอย่างสมมติคนที่มาที่มาเลือกสินค้าของลิงเองเนี่ย
ค่ะ
เขามองว่าลิงเป็นนาฬิกาใช่ไหมครับแต่เวลาระหว่างที่เขาคัดเลือกเนี่ยเขากำลังเลือกลายกราฟิกอยู่
อืม ไลน์อ่า
อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขากำลังไม่ได้กำลังเลือกนาฬิกานะ
ค่ะ
เขากำลังเลือกลายกราฟิกอยู่แสดงว่าเขานั่นแหละมีส่วนร่วมกับเราแล้วแหละแต่เพียงแต่คำนิยามมันอาจจะเรามองว่ายังไม่จำเป็นนะตอนนี้หรอกแต่เราเชื่อว่า
ค่ะ อ่า อืม
เขาเข้าใจแล้วแหละว่าเขาทำอะไรแต่ว่าอาจจะต้องไม่ต้องนิยามมาก
อืม ค่ะ
แล้วเราเชื่อว่าตอนนี้กลุ่มเป้าหมายที่เราจับเนี่ยเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่น
ค่ะ
กลุ่มนี้ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายว่าเรานำเสนออะไร
เปิดรับ
ใช่ครับแล้วเขาก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายว่าแบรนด์ลิงก์เนี่ยนำเสนออะไร
อืม ค่ะ
แล้วเราเชื่อว่าอย่างถ้าเราจับกลุ่มนี้ในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะผลัดใบกลุ่มนี้จะขึ้นมาแทนกลุ่มเก่าปุ๊บการรับรู้นี้จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
อืม อืมอืม
จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องฝืนอะไรก็ได้
อืมเพราะว่าเราได้ใช้เวลาในการเหมือน educate
ครับ
สื่อสารเข้าไปทุกๆคน
กับกลุ่มที่เขากำลังจะโตขึ้นมาชดเชยกลุ่มเก่าที่เขากำลังจะผลัดออกไป
อ่า ค่ะ อืม
แล้วการรับรู้นี้ก็จะเกิดขึ้นมาเอง
ค่ะ
ในอนาคตได้
ค่ะ นั่นแสดงว่าอยากเห็นร้านนั้น
แต่ท้ายที่สุดผมก็ยังไม่รู้ว่า
อยากเห็นเหมือนกันนะเออ
จะเป็นไปได้ขนาดไหน เพราะว่าพอเราคิดเป็นสินค้ารายตัวปุ๊บเนี่ยบางทีเราก็บอกตรงๆว่าแค่คิดก็เหนื่อยละเพราะว่าในสินค้าอย่างสมมติเสื้อยืดเนี่ย
อืม ค่ะ
ตลาดการเมนเองเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องของหลายๆหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องที่แบบพอไปทำแล้วบางทีจะมีปัญหาเยอะ
อ๋อค่ะก็มี เห็นว่าทางลิงก์มีโปรเจกต์ดีๆที่อยากจะนำมานำเสนอบอกท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ได้ครับเพราะของลิงเองเนี่ยอย่างที่เกริ่นเมื่อสักครู่นี้ครับว่าลิงเนี่ยเป็นแบรนด์ของเราที่บอกเราอยากจะเป็นแค่แบรนด์ตัวกลาง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับระหว่างคนที่ผลิตงานกราฟิกดีๆ
ค่ะ
กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสให้กับผู้คนสนใจผู้ทั่วไปนะครับที่สนใจทางด้านงานกราฟิกหรือนิสิตนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่มีฝีมือคิดว่าตัวเองมีฝีมือดีต้องการจะนำเสนองานออกแบบของตัวเองเนี่ยไปสู่ตลาดในมุมกว้างมากกว่าแค่นิทรรศการศิลปะที่จัดอยู่นะครับ
ค่ะ งานดีอ่าค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราแล้วก็ขอดาวน์โหลด
ค่ะ
ไฟล์ออกแบบ outline ตัว
ค่ะ
สินค้าของเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ลองไปออกแบบแล้วก็ส่งกลับเข้ามานะครับถึงถ้าตัวไหนที่เรามองว่าเข้าตาเราจะเรียกเข้ามาแล้วก็อาจจะมีการ
ค่ะ
พัฒนาช่วยกันพัฒนาเพิ่มเติมแล้วก็จะผลิตจริงแล้วในการผลิตจริงเนี่ยเราจะให้เครดิต
ค่ะ
ชื่อของนักออกแบบคนนั้นไปเลยใช่ท่านนักศึกษาก็จะได้เป็น
ออกแบบด้วยอืม
port ผลงานไปด้วยแล้วก็จะมีเงินสินน้ำใจให้นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อื
ก็ลองใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้แบบสุดท้ายแบบไม่ได้เลือกเนี่ยเราจะมีพื้นที่สำหรับให้โชว์ด้วยทุกแบบที่ส่งเข้ามา
ม ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ อืม
นะครับเราจะมีพื้นที่ให้โชว์หมด
ค่ะ แสดงว่าลิงก์เปิดโอกาสให้กับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่เขามีเวทีการออกแบบออกมาสร้างสรรค์แล้วเขาก็ได้ทดลองเองด้วยนะอ่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะเราอยากจะสร้างโมเดลตรงนี้ขึ้นมาเป็นหลักเลยแหละว่าทำไมสาเหตุตั้งแต่แรกเลยว่าทำไมชื่อลิงก์
ค่ะ อืม
เพราะเราจะอยากจะเป็นตัวกลางเพราะว่าเรามองว่างาน
อืม
graphic design ของคนไทยเนี่ยเก่งๆดีๆมีเยอะมาก
ค่ะ
แต่อาจจะขาดเวทีนำเสนอและเวทีที่นำเสนอมักจะเป็นเวทีที่จำกัดอยู่ในงานที่ดูกันเองระหว่างคนกราฟิกใช่
อ๋อ ด้วยกันเองอ่า
มันไม่สามารถสื่อไปยังกลุ่มที่กว้างกว่านั้นได้
ค่ะ
มันเป็นที่มันมองเรามองแล้วว่ารู้สึกว่าเป็นที่น่าเสียดาย
อืม
เราอยากจะเอาไปต่อยอดให้
คุณผู้ชมคงสนใจและคุณสันอยากจะ ว่าฉันชอบงานกราฟิกแบบนั้นแบบนี้แล้วก็อยากมาดูว่าคอนเซปต์ที่คุณสันวางไว้ว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงฝากคุณผู้ชมไว้หน่อยไหมคะว่าจะไปพบลิงก์ได้ที่ไหน
ครับ ครับถ้ายังไงสนใจแล้วได้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองเข้าไป
ค่ะ
visit ที่เว็บไซต์เราก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเว็บไซต์ www นะครับ linkgraphic.co.th นะครับ
สะกดหน่อย
ก็ลองเข้าไปเป็น link นะครับ graphix.co.th นะครับ
อ่า
แต่ว่าเข้าไปตอนนี้ก็ อาจจะยังไม่สมเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเพราะว่าอยู่ในระหว่างการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อื มงั้นไปหา ชมได้ที่ไหนไหมคะ
ก็ตอนนี้ช่องทา
ที่ช่องทางจัดจำหน่ายอืม
งจัดจำหน่ายของเรานะครับที่เป็นทางการนิดนึงก็จะมีอยู่ใน ห้างเซ็นทรัลแผนกซีนโซนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเดอะมอลล์ ทุกสาขา
ค่ะ
นะครับรวมถึงที่เอ็มโพเรียมแล้วก็พารากอน
อืม
แล้วก็ที่ลอฟ แล้วก็ที่พาราไดซ์พาร์คของลอฟเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีร้านพวก
อ๋อ
gift shop ทั่วไปตอนนี้เราก็เริ่มจะมีกระจายอย่างตอนนี้เราจะมี
ค่ะ
shop อยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
อยู่ที่ตรงถนนนิมมานเหมิน
อ๋อถนนแห่งวัยรุ่นเลยนะอ่า
แล้วก็จะมีใช่ครับแล้วก็จะมีอยู่ที่สมุย
ค่ะ
shop อยู่ที่สมุยแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มที่จะพัฒนา shop อยู่ที่ภูเก็ต
ค่ะ
นะครับ
อ๋อก็ไปพบกับลิงก์ได้นะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ได้ เห็นถึงแนวคิดนักธุรกิจหนุ่มที่ ต้องบอกเลยว่าจุดยืนชัดเจนมาก นะคะความเป็นตัวตนแล้วก็
ใช่ครับ
เวลาเขาพูดถึงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีความสุขกับงานดีไซน์นะคะวันนี้ ต้องขอบคุณคุณวสันต์วงศ์อัศวะนฤมลมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้นะคะกับคุณผู้ชมของเราขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของ KonThaiKhemKheang แล้วนะคะ เราจะมาเสนออะไรใหม่ต้องติดตามใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ